เช้านี้วันพฤหัสบดีที่ 27 มิถุนายน 2567 เป็นวันดีนะครับทุกคน หมอเอกก็ได้จัดเครื่องสักการะบูชาครูบาอาจารย์ ซึ่งหมอเอกได้เคยอธิษฐานไว้นะครับ ว่าถ้าหากธุรกิจของหมอเอกที่ทำไว้นะครับ เป็นธุรกิจเล็กๆนะครับ ได้กำไรมากกว่า 100,000 บาทนะครับ ก็จะนำเครื่องสักการะต่างๆ มาถวายครูบาอาจารย์นะครับ ตอนนี้ยอดของหมอเอกในเดือนนี้ก็ได้ตามจำนวนที่ตั้งใจไว้แล้วนะครับ จึงได้ทำตามสัจจะนำเครื่องสักการะต่างๆนะครับ มีบายศรี มีผลไม้และขนมนมเนยต่างๆ มาถวายแด่ครูบาอาจารย์นะครับ โดยบายศรีหมอเอกกับคุณตองนะครับแอดมินก็ได้ช่วยกันนั่งทำเมื่อคืนนี้นะครับ เย็บมือสดๆเลยนะครับทุกคน เป็นบายศรีตามรูปแบบพื้นถิ่นอีสานใต้ของบ้านหมอเอกเองนะครับ ประดับไปด้วยดอกมะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้ชั้นสูงนะครับ ถือว่าเป็นดอกไม้ที่ใช้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ขอให้หมอเอกและครอบครัวนะครับ ประสบความสำเร็จมียอดขายที่ปังๆแบบนี้ตั้งแต่เดือนนี้แล้วก็ตลอดไปนะครับ และขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จมีความสุขเจริญรุ่งเรืองเช่นเดียวกันนะครับ